เดี๋ยวเรามาฟังจากปากของท่านเลยนะคะ ว่าดีขึ้นอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะพี่ติ๊กสวัสดีค่ะค่ะพี่แนะนำตัวนิดนึงอะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อทิติรัตน์เปี่ยมเพิ่มพูนนะคะ อยู่ชุมชนแข่งขันสามตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ
พี่ติ๊กอะค่ะ บอกว่ามีอาการปวดเข่าแล้วก็นิ้วล็อก
นิ้วล็อกค่ะปวดข้อเท้า
ถูกไหมคะเป็นยังไงคะ อ่า
คือถ้าถ้าอาการนิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่ไม่สุด
ก็ได้ครึ่งหนึ่งอ๋อค่ะ
ได้ครึ่งเดียว เหมือนเหมือนเราจับปลาไม่อยู่อ่ะ
จะไม่อยู่ยังไงก็
จับไม่อยู่ ค่ะยังไง
กำมั่นไม่แน่นอ๋อ
ค่ะแต่ถ้าเราแข็งใจกำเข้าไปมันก็จะล็อกเลย
ค่ะ อ๋อล็อกนี่คือเป็นยังไงคะพี่มันมีอาการยังไงเอ่ย
คือมัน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 ล็อกไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋อคือค้างอยู่ดีดไม่ออกเลยอ๋อ
ค้างค้างอยู่อย่างเงี้ย ค่ะเราเวลาเราจะยืดเนี่ยมันมันไม่ออก
อ๋อค่ะ
ต้องใช้อีกมือหนึ่งเนี่ยมาง้างมันไป
ง้าง
ง้างมันไป
แล้วออกไวไหมคะ
ก็
ช่วยง้างเนี่ย
ก็ไวอะค่ะแต่มันมันจะเด้งปึ๊กออกไป
อ๋อ
แล้วเราตอนตอนที่มันเด้งเนี่ยมันมันปวดมาก
อ๋อ โอ้ค่ะอาการปวดได้ข่าวเห็นพี่ติ๊กบอกว่าแบบถึงกับน้ำตาร่วง
มันปวด น้ำตาร่วง
โอ้ยคือ
ปวดเนี่ยร่วงเลย
เห็นพี่พี่บอกนะคะว่าเป็นคนที่เข้มแข็ง
ใช
ไม่ค่อยร้อง่ไห้ง่ายๆโอ้แต่ว่าพอเนี่ย
ไม่ค่ะ พอตัวเนี้ยล็อกมาปุ๊บก่อนที่เราจะยืดออกไปเนี่ยแบบมัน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 เจ็บอะ
อืม อื ม
คลอดลูกเรายังไม่เจ็บเลยนะ
โอ้คลอดลูกยังไม่เจ็บเลยอันนี้คือแสดงว่าสุดๆเลยนะพี่
สุดๆบางทีต้องตะโกนให้ลูกแบบ
ให้มาให้มาช่วยง้างอ่าพี่บอกว่ามีอาการเข่าดังด้วย
มาช่วยง้างให้หน่อย ใช่เข่าดังก็แค่
ค่ะเป็นยังไงคะ
มันดังกึกกึก
กึกกึกอ๋อเป็นระยะแบบบ่อยๆทุกครั้งอ๋อทุกวันเลยเหรอคะพี่
กึกกึก ใช่ทุกครั้ง ทุกวันทุกวันค่ะทุกวันเวลาเรานั่งขับรถมันก็จะแบบขับ
ทุกวันแล้วเวลาขับรถ พี่บอกว่า
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะมันขับแล้วมันไม่ทน
อืม มันไม่ทนอ๋อมันเมื่อยใช่ไหมคะพี่
นะ พอลุกออกมากว่าฮะใช่กว่าจะออกมาได้ต้องค่อยๆยืดขาทีละข้าง
อืม อื มแล้วการนั่งแบบเขาเรียกขัดสมาธินั่งสมาธิ
นั่งนั่งนั่งขัดสมาธิไม่ได้เลย
นั่งไม่ได้หลังจากที่ติ๊กทานดีบูลชนิดผงอะค่ะไปนะคะแค่ประมาณเท่าไหร่นะคะรู้สึกดีขึ้น
สามซอง
สามซองนะคะก็คือกล่องนึงไม่มีห้าซอง
สามซองสามวัน ใช่
ค่ะแล้วก็กินได้แค่สามซองเองค่ะโอ
ใช่สามซองก็เริ่มรู้สึกว่าดี้ขึ้นไอ้ตัวที่ก๊อบแก๊บตรงข้อเท้าเนี่ยมันมันไม่เป็น
ค่ะ ไม่ไม่มีเสียงเลยเหรอพี่
ไม่มีเสียง
เฮ้ย
ไม่มีเสียงเออสามวัน
สามวันนะพี่ โอ้พี่ตอบโจทย์เร็วมากเลยนะคะ
ก็เลยว่าเป็นคนที่นั่น
อืม นะ
นั่นเร็วนะอืม
ดูอ๋อพี่อาจจะอยู่กับเรื่องของสุขภาพ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่เขาดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะคะทำให้เห็นผลไวนะคะบางท่านนะคะมีโรคประจำตัวมีอะไรก็อาจจะเห็นผลช้านึงขึ้นกับร่างกายของแต่ละคนเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคน
อืมค่ะเข่าดังก๊อบแก๊บไม่มีทานไปสามซองแล้วไอ้นิ้วล็อกอะคะพี่
ค่ะ นิ้วล็อกมันมันมันยืดได้ง่ายขึ้น
มันยืดง่ายขึ้นก็คือตั้งแต่สามซองเลยเหรอคะ
เออ แล้วตัวที่มัน ไอ้อาการนิ้วล็อกเนี่ย
อ่า
เอ่อตรงตรงตรงข้อที่ติดกับมือ
ข้อที่ติดกับมือค่ะอ๋อ
ที่จะเป็นเอ่อ มันจะบวม
ค่ะมันจะบวมอืมมันจะปูดปูดขึ้นอืม
มันจะบวมใช่ไหมคะ เออมันปูดปูดขึ้นแล้วมันคือ มันจะยุบลงไป
ยุบเลยเหรอคะอ๋อมันค่อยๆนิ่มก่อนแล้วก็ยุบอ๋อค่ะ
เออมันจะยุบมันยุบ เออใช่ แล้วมันแล้วมันก็เราง้างออกมาเนี่ยคือ
คือยืดออกได้เองไม่ต้องดึงเหมือนทุกวัน่แล้วอืมแค่ประมาณเท่าไหร่คะ
ยืดออกยืดออกได้เองใช อืม สามซอง
สามซองนั้นคือได้รู้สึกดีทั้งเข่าทั้งนิ้วเลยโอ้โห
ค่ะ
แล้วที่พี่อาการดีขึ้นแบบทานจริงๆแล้วไปกี่กล่องนะคะ
สองกล่องค่ะ
สองกล่องก็คือสิบซองสิบวันนะพี่อาการดีขึ้นเลยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะดีบูนนะคะวันนี้นะคะมีหลายท่านสงสัยอะค่ะพี่ติ๊กบางคนก็ไม่ชอบทานแบบผงก็คิดว่ามันจะคาวไหมเออพี่ติ๊กทานแล้วเป็นยังไงคะรสชาติของมัน
สองกล่องสิบสอง สิบวัน ใช่ อืม เออรสชาสีของเขาเนี่ยเหมือนเก๊กฮวยแล้วก็โอเคแล้วมันก็
ค่ะ อ๋อเหมือนเก๊กฮวย
มันมันไม่คาวค่ะพี่ว่ามันหอมอ่อนๆอ่ะ
ค่ะ อ๋อหอมอ่อนๆถ้างั้นก็เดี๋ยวให้พี่ติ๊กลองทานให้ดูนะคะวันนี้ว่าทำยังไงนะคะก็อ่าอันนี้ใส่น้ำเท่าไหร่คะพี่
หอมเออหอมอ่อนๆได้ค่ะ ครึ่งแก้วค่ะ
อ่าครึ่งแก้วนะคะเดี๋ยวเทให้ดู
ไม่ต้องถึงครึ่งแก้วก็ได้ค่ะ
โอเคนะคะอ่าให้ให้ให้ผู้
อีกหน่อยนึงอ่าโอเคประมาณนี้ค่ะ
ให้ให้ผู้ทานนะบอกนะคะส่วนนี้ก็กล่องมันเราก็จะมีนึงเนี่ยค่ะเพราะว่ามีการป้องกันความชื้นแลบอย่างดีเลยนะคะ
ซิลซิลพอดีซิลพอดี
เออดีมากเลยนะคะ
<laughs> แน่นดี
ได้นะคะเนี่ยค่ะซิ้วอย่างดีเลยนะคะดีมากนะคะกล่องนี้นะคะเรามาดูซิว่ามีห้าซองอย่างพี่ติ๊กว่าจริงไหม <laughs> นะคะอ่าให้แกะเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะนี่แกะใหม่ๆกันเลยนะคะ กันกันกันอ่ามีอ่าสี่ซอง นะคะอ่ามีอยู่ข้างในอีกซองหนึ่งค่ะอ่านี่มีห้าซองนะคะอ่าเดี๋ยวให้พี่ติ๊กแกะเลยค่ะแกะเอ่อเททานดูนะคะทานยังไงอยู่
ติดอยู่ข้างใน
อ่า มันมีรอยฉีกนะคะฉีกง่ายเนาะเออโอเคค่ะ
ค่ะมีรอยฉีกฉีกง่าย
ค่ะซึ่งตัวผงเนี่ยแหละค่ะจะเป็นสารสกัดแบบเข้มข้นนะคะแล้วก็ดูดซึมได้ทันทีหลังจากทานไปแล้วนะคะเห็นผลไวนะคะซึ่งถ้าเป็นแบบแคปซูลเนี่ยค่ะก็จะค่อยๆดูดซึมนะคะหนึ่งซองของชนิดผงเนี่ยค่ะมีความเข้มข้นถึงกับหกแคปซูล
แล้วเราก็คน
อ่านี่ค่ะคนนิดนึงค่ะ
คนนิดนึงนะคะให้เขาแตกตัว
พี่ขอดูน้ำให้อ่าผู้ชมดีนิดนึงอ่าน้ำเป็นเหมือนน้ำเก๊กฮวยเหมือนพี่ว่าเลยคล้ายๆเนาะโอเค
นะ คล้ายๆใช่
แล้วมันดูหอมอ่อนๆใช่ไหมคะพี่ลองพี่ติ๊กอ่า ทานให้ดูเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็ดูจริงเลยนะคะว่าทานแล้วมันถ้าคาวนี่เราจะดูหน้าก็รู้นะพี่เนาะเวลาทานนะคะ
เนี่ยค่ะกลิ่นจะออกมะนาวนิดๆสับปะรดสับปะรด
ออกมะนาวหวานเปรี้ยวๆอืมนะคะ
เออหวานหวานเปรี้ยวๆหวานหวานเปรี้ยวๆค่ะ
ค่ะ ถ้าใส่น้ำน้อยๆนี่จะหวานนะพี่ติ๊กอืมถ้าใส่น้ำเยอะก็
อืม นี่ก็ยังรู้สึกหวาน
เออยังย่นหวานอยู่ใช่ไหมคะ ทานง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะว่าทานแบบผงจะทานได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะนะคะ วันนี้ฟื้นฟูดูแลข้อเข่านะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องไม่ว่าจะเป็นปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังปวดเอว ปวดร้าวลงขานะคะ หรือว่าเข่าเสื่อมนะคะเข่าสึกเข่าดังก๊อกแก๊กเหยียดเข่าไม่ได้นะคะนิ้วล็อกอย่างพี่ติ๊กก็ทานได้นะคะ วันนี้พี่ติ๊กประทับใจนะคะพี่ติ๊กคะถ้าสมมติว่าดีบูนเนี่ยมีคะแนนเต็มสิบพี่ติ๊กให้กี่คะแนนคะเนี่ย
สิบเลยค่ะ
ให้สิบเลยนะคะเห็นไหมคะว่า
เพราะว่าจากคนที่ก็ทานอะไรมาเยอะนะคะ
อื
เพื่อสุขภาพเนี่ย
มค่ะ
ตรงนี้ใช้ได้เลยค่ะสิบเต็ม
ค่ะ สิบเต็ม
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
อ่าบวกบวกเลยไหมคะพี่โอ
<laughs> บวกบวกบวก้ค่ะ
สิบเต็มบวกบวกเลยนะคะ อันนี้คือความประทับใจของพี่ติ๊กนะคะ วันนี้นะคะพี่ติ๊กจากที่พี่ติ๊กทานแล้วประทับใจเนี่ยค่ะแนะนำเพื่อนเพื่อนนิดนึงค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นข้อเข่าเสื่อม ส้นเท้าปวด หรือนิ้วล็อกนะคะ ลองดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าดีบูนี่ดีจริงๆ สิบคะแนนเต็มค่ะ
ค่ะ ก็การขับรถขับราของพี่ติ๊กก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
ก็คือไม่เมื่อยไม่อะไรเหมือนเมื่อเดิมแล้ว ก็คือวันนี้นะคะสุขภาพดีได้ด้วยดีบูนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็พี่ติ๊กการันตีผลแล้วก็แนะนำให้ทุกท่านแล้วนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องลองทานเองเนาะพี่เนาะค่ะเนาะต้องทานเองถึงจะรู้
ใช่ค่ะ อย่าอย่าอย่าฟังคำติ๊ก แต่คุณต้องลองทาน
อืม ค่ะ
แล้วคุณจะรู้ว่าดีบูนี่ดีจริง
อืมค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ ดีบูนดีมากจริงๆ วันนี้พี่ติ๊กการันตีค่ะนะคะ ก็ขอบคุณพี่ติ๊กมากนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ